การเปลี่ยนเลขฐาน 16 เป็นเลขฐาน 2 ตัวอย่าง 177 ฐาน 16 นำเลข 177 มาแยกกัน แล้วนำไปแปลงเป็นเลขฐาน 2 1 ฐาน 16 เท่ากับเท่าไหร่ในฐาน 2 เท่ากับ 1 นะคะ แต่เราจะเติมเลข 0 ให้ครบ 4 หลักนะคะ ดังนั้นก็จะเป็น 0001 ตัวต่อมาเลข 7 ในเลขฐาน 2 มีค่าเท่ากับ 111 แต่เราจะเติม 0 ไปข้างหน้าให้ครบ 4 หลักนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นเลข 7 เหมือนกันนะคะ เราก็ใส่เหมือนกันเลย ดังนั้น 177 ฐาน 16 แปลงเป็นเลขฐาน 2 ก็จะได้ 0 0 0 1 0 1 1 1 0 1 1 1 หาร 2 ค่ะ หรือ 1 0 1 1 1 0 1 1 1 ฐาน 2 ค่ะ